สวัสดีครับมื้อนี้ช่องเกษตรเพียงพอ สส.เจ็ก กสิพาพี่น้องมาเบิ่ง อีกอาชีพหนึ่งนะครับเนาะ อาชีพหลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเป็นเฮ็ดอาชีพเสริมนะครับเนาะ เป็นอาชีพปลูกดอกไม้ครับ นี่ครับชื่อมัน เป็น ดอกซันเวียเนาะครับเนาะ ก็โอ้แมลงเข้ามาผสมผสาน มีแต่แมลงครับ ก็จะพาเบิ่งความสวยงามกับเรา กันรายละเอียดกันจักหน่อยวิธีการปลูกครับ กะวิธีการปลูกกะ ในมือเฮาที่ เก็บเกี่ยวข้าวแล้วนี่ครับ เก็บเกี่ยวข้าวแล้ว เฮาก็ตัดตอเฟืองออก แล้วก็ก่อนที่จะเป็นการเก็บเกี่ยวเฮาก็เพาะ กล้าต้นกล้าก่อนนะครับเนาะเพาะให้มันเกิดซะก่อน เพราะว่า มันจึงทันเวลาการปลูก มันจึงปลูกทันเวลาปลูกทันช่วงนะครับเนาะเฮาเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วคือว่าปลูกได้เลย แสดงว่าเฮาต้องเพาะเบี้ยก่อนหั่นครับเพาะต้นกล้าก่อนนั่น จัก30มื้อหรือว่า20มื้อนะครับเนาะ พอเกี่ยวข้าวเสร็จเฮาก็ไถตีแปลงปลูกได้เลยครับ ดอกซันเวียนะครับไถตีแปลงปลูกได้เลยแล้วก็ดูแล เติมน้ำใส่ปุ๋ย ก็เป็นการ สนับสนุนจาก เกษตรคือเก่าแหละครับเกษตรมาสนับสนุนให้ปลูก เพราะว่าในพื้นที่นี่มันมีคลองน้ำเนาะครับเนาะ มีคลองส่งน้ำห้วยสะโนด มีเขื่อนว่าไงว่ามีเขื่อนมีคลองส่งน้ำ เกษตรเลยมาสนับสนุนในตรงนี้เพราะว่าเฮามีน้ำปลูกต้นไม้หลายอย่าง อันเจ้าของเพิ่นก็เลยเลือกปลูกดอกซันเวียเพราะว่า ดอกซันเวียนั่น อันเก็บในขายนี่ตัวนี้นะกิโลหนึ่งก็ประมาณ 2,700 บาทนะครับกิโลหนึ่ง มันก็ เป็นอาชีพเสริมจากการทำนาเนาะครับเนาะ มันก็มีหลายอย่างนะครับในบ้านของผมนี่ก็มีการปลูกดอกพุทธรักษาปลูกหมากพริก ปลูกเครือปลูกน้ำเต้า ปลูกดอกดาวกระจายนี่ครับ แต่มื้อนี้จะพามาเบิ่งดอกซันเวียก่อนครับ การดูแลกะ รดน้ำใส่ปุ๋ยดูแลหญ้าซั่นนะครับ บางทีก็ฉีดฮอร์โมน ให้มันจับดอก ให้มันเป็นดอก ได้ดอกหลายๆงามๆนี่ครับ แต่สิพาย่างบรรยากาศกับ คุยกันไปนำนะครับเนาะ นี่ครับ ผู้ใดสนใจจังใดสนใจปลูกสนใจเมล็ดพันธุ์จังใดก็ลองติดต่อมาครับติดต่อกันมา โอ้ตรงนี้มันอาจจะเป็นแมลงกินบ่ค่อยติดดอกครับ สนใจอยากปลูกสนใจอยากร่วมโครงการกับเกษตร ก็ติดต่อมาครับเดี๋ยวผมจะติดต่อให้ เป็นการ บ่ได้ปล่อยพื้นที่ว่างให้เสียไปเนาะครับเนาะ เป็นการเฮ็ดพื้นที่ว่าง ปลูกพืชหมุนเวียนในพื้นที่ว่างหลังจากการเก็บเกี่ยว เขาแล้วเราก็มาปลูก แล้วแต่ไผสิปลูกครับมีหลายอย่างคือผมบอกแล้วมีน้ำเต้า มีดาวกระจายมีมะเขือเครือ มีมะพริกพริกหยวกนะครับพริกก็ขายในคือกันพริกหยวก นี่ครับงามอีหลีครับ สีแดงงาม สดใสดอกซันเวียเนาะครับเนาะ โอ้ บ่ได้มีหยังหลายครับเพิ่นว่าง่ายที่สุดคือปลูกดอกไม้ถ้าปลูกพวก พริกมะเขือเครือน้ำเต้านี่ มันต้องได้ผสมเกสรครับยากครับเพิ่นว่า นี่ครับ งามขนาดครับ เติ นะครับสนใจก็ ติดต่อเข้ามาครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้สนใจ อยากได้เมล็ดพันธุ์จั่งใด หรือว่าอยากเข้าโครงการปลูกขายนำก็ ติดต่อกันมาครับ ติดต่อทางเบอร์โทรนี้เลยครับเดี๋ยวผมลงไปให้เนาะครับเนาะ สีสดใสสุดยอด ความสวยงามอีหลีครับ เป็นดอก ซันเวีย คงสิบ่ยากดอกครับการดูแล ใส่ปุ๋ยรดน้ำแค่นั้นแหละครับ ฉีดอาหารเสริม ถ้าไผมีก็ฉีดอาหารเสริมเข้าไป ยาไล่แมลงไล่แมลงคือสิบ่มีดอกครับเบิ่งนะครับ สังเกตเบิ่งคักๆนะมีแต่อัน แมลงมาผสมเกสรฮะ แมลงมาผสมเกสร บินไปบินมาอยู่ หลายครับแมลงผสมเกสรพุ่นน่ะปานแม่ผึ้ง งามแฮงอีหลีเป็นตาเอาไปปลูกเป็นประดับแท้เนี่ย เอาไปปลูกประดับนี่งามอีหลีเนี่ยจัดสวน นั่นจัดสวนนี่นะ สุดยอดเลยดอกซันเวียเนี่ย สิงามแฮงอีหลี นะผมเบิ่งแต่ไกลผมก็ยังว่างามแฮงแหละ อ๋อแต่ครับ นี่ คือว่าแล้วเนาะครับ ก็ไปปลูกขายในเนาะครับเนาะปลูกขายเมล็ด กิโลละ 2,700 บาท ดอกซันเวียครับ คักแฮงเลยคักแฮงเลย อ่ะย่างเลาะไปทางนี้ครับ ตัวใดดอกแก่แล้วเพิ่นก็เริ่มเก็บเอาแล้วนะครับ ดอกซัลเวียเนี่ย นี่ครับ บ้านผมก็ฮ้องอันขี้สูดนะครับเนาะมาผสมเกสรบินอยู่ ขี้สูดก็คืออัน เขาเอาฮังมันไปติดแคนนะครับ เขาฮ้องอีหยังภาษาไทย แต่ผมฮ้องขี้สูดเนาะครับเนาะ นี่คือแม่ขี้สูดครับที่มาตอมครับมาตอมผสมเกสร แลกเปลี่ยนกันเฮาได้ผสมเกสรมันก็ได้ น้ำหวานน้ำนี่ไปเลี้ยงลูกมัน ได้เกสรดอกไม้ไปเลี้ยงลูกมัน นี่ก็สม บินอยู่ครับเขาก็ดี ปานเผิ่ง โอ้ย ประโยชน์รอบสองก็คือนั่นแหละครับเนาะ นาเฮากับ เฮ็ดนาปีหน้าคือบ่ต้องใส่ปุ๋ยเลยครับ มันก็สิมีปุ๋ยตกค้าง ปีหน้านี่สบายเลยครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลย มีปุ๋ยตกค้างแล้วเรียบร้อย ถ้าสนใจก็ติดต่อนะครับเนาะหรือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ยกโป้ให้เด้อครับเด้อ สุดยอดครับ ดอกซัลเวีย สวยงามสีแดงสวยงามอีหลี สำหรับ คลิป เบิ่งดอกซัลเวียเนี่ยขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ